สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่บุรีรัมย์นะคะ มาที่ แอฟ โฟ Cafe and Restaurant โหช่วงโควิดที่นี่เขา avoid มากแล้วก็กังวลแล้วก็มีมาตรการเข้มงวดจริงๆนะคะ คนบุรีรัมย์เนี่ยก็ตระหนักถึงเรื่องโควิดจริงๆคือเงียบมาก ไปทุกที่คือคนน้อยมากแทบจะไม่มีคนเลย ไม่ต้องห่างกันสองเมตรนะห่างห่างกันแบบดูดูดู ไม่มีคนเลยค่ะ จริงเราก็ safety นะ เราก็มีหน้ากากมีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดีเหมือนกันแต่ ดูแล้วอาจจะช่วงถ่ายคลิปอาจจะไม่ต้องใส่นิดหน่อย นะคะ ที่นี่นะคะเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นรีสอร์ทด้วยเราก็มีสั่งอาหารไปเป็นอาหารฝรั่งด้วยเป็นพิซซ่าฮาวายเอียนนะคะ แล้วก็ต้มยำกุ้ง ยำไข่ดาวเพอลูกชอบกินนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติอาหารนะคะ ส่วนเดี๋ยวอ่าเสร็จจาก แอด โฟ แล้วเราจะไปหาคาเฟ่นะคะแล้วถามว่าบรรยากาศก็คือโอเคนะคะร่มรื่น นะมีมุมให้ถ่ายรูปก็ ก็เยอะเนาะไปสักรูปไหม อันนี้นะคะ เราขึ้นมาจะถ่ายรูปข้างล่างเนี่ยมาไม่ทันเด็กๆค่ะ กินกันแล้ว นี่นะพิซซ่าเพิ่งมา อันนี้ยำไข่ดาวค่ะ อาจจะไม่เหลือไข่ดาวแล้วเหลือแต่กุ้งหมู แต่จะบอกว่า ผ่านนะคะอันนี้รสชาติดีค่ะ แต่สำหรับคนไม่ทานเผ็ดนะคะเพราะรสชาติอาหารเขาอะจะเผ็ดน้อย ส่วนต้มยำกุ้งเดี๋ยวชิมน้ำก่อนนะคะ ต้องบอกเขานะคะ คืออาหารเขารสชาติไม่จัด กุ้งก็โอเคนะคะ สไตล์แบบ กลมกล่อมแต่ไม่ได้เปรี้ยวจัดเค็มจัดหรือรสชาติ โดดอะรสชาติแบบเรียบๆอ่า ได้ค่ะกินเพลินๆกินกับข้าวได้ พิซซ่าเขานะคะร้อยหกสิบบาทถาดใหญ่มาก แล้วเครื่องครบนี่เมื่อกี้โรยออริกาโน่ไปแล้ว ซอสมะเขือเทศแล้วต่อไปก็มายองเนสอืมน่ากินจริงๆเลยเดี๋ยวต้องชิมดู อันนี้สั่งฮาวายเอียนนะ ขอของมะเขือเทศต้องเขย่านี้ลงก่อน จืบจืบจืบ ลองชิมลองชิม มันหั่นกันไม่ขาด อืม อืมอืม เหมือนเขาจะชีสเขาจะยืดดีนะคะ เอ้ย ชิมชิม อืม สับปะรดหวานอร่อย เบคอนแน่น ดีดี ข้าวเปียกอยู่เลย แอดโฟ กับบรรยากาศสบาย พิซซ่าถาดใหญ่ กับข้าวน่ารับประทานสำหรับ สี่ คน รวมทั้งบลูเบอรี่ชีสเค้ก มูลค่ารวม สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาท คุ้มค่าค่ะที่ได้มาเที่ยว ถึงแล้วค่ะ class cafe วันนี้เขามีเมนูใหม่ค่ะ กาแฟกัญชา กาแฟกัญชาเนี่ยเขาบอกว่ามีสารสกัดจาก ซี บี ดี ในกัญชาเนี่ยช่วยให้ร่างกายเราอะอารมณ์ดีแบบได้สุขภาพ ช่วยให้นอนหลับสนิท ควบคุมอารมณ์ให้ดียิ่งขึ้น แล้วทำให้ร่างกายสมดุลไม่เจ็บป่วยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะ กาแฟกัญชาเนี่ยอายุไม่ถึง ยี่สิบห้า เนี่ยเขาไม่ขายนะคะ ในส่วนของรสชาติ กาแฟกัญชาเนี่ยทานแล้วรสชาติเนี่ยก็คือเขาไม่ได้ใส่กัญชาเยอะแยะอะไรจนเราเมาไม้นะคะ ก็คือมันจะได้กลิ่นของ อ่าเหมือนสมุนไพรเล็กน้อย แต่ไม่ทำให้เสียรสชาติของกาแฟนะคะ สำหรับเมนูสีแก้วเนี้ยรวมแล้ว สามร้อยสามสิบบาทเองค่ะ อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง iBearchannel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไป บ๊ายบายค่ะ